จักบาท
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพาไปหา พาเข้าเมืองจักหน่อยพี่น้อง ไปกับโชเฟอร์คนเก่าคนเดิมค่ะ โชเฟอร์ประจำตัวเด้นี่
สวัสดีค่ะ
ไปอีกแล้วพี่น้อง
เปลี่ยนเส้นทาง
เปลี่ยนเส้นทางค่ะ มื้อนี้สิพาไปหา แนวมาบริจาคพี่น้อง อาหารแห้ง น้ำดื่ม จั่งซี้แหมค่ะ มาให้พวกที่กักโต มาให้พวกที่ติดโควิด อยู่ศูนย์กักกันค่ะ ไปหาเลาะเบิ่งก่อน ว่าสิได้อิหยังแหน่ค่ะ ช่วงนี้ไทบ้านเฮาก็ขึ้นบ้านหลายพี่น้อง ติดเชื้อโรคมาแต่พุ้นละ ตั้งแต่ทางกรุงเทพฯ พุ้นละ ป่วยกันมาหลาย มาอยู่บ้าน นอกบ้านนามันก็อึดแนวอยู่แนวกินแหน่เนาะ มันก็อยากลำบากจักหน่อยค่ะ ก็ต้องจำเป็นต้องพุ้นละค่ะ เดินทางเข้าไปในเมืองในนาพุ้นละ ในอำเภอเนาะ อำเภอน้อยๆ หนึ่งดอก
เนาะ
เอา
พ่อใหญ่
อำเภอพี่น้อง เข้าอำเภอไปหาซื้ออาหารแห้ง ซื้อน้ำดื่มค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่าสิได้หยังแหน่ มานำกันสามคนมื้อนี้ทีมงานมีโชเฟอร์แล้วก็มีซอยดาว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็ทีมงานเก็บเห็ดนำกันล่ะพี่น้อง คันบ่มาทางนี้ก็เข้าดงเข้าป่าหาเก็บเห็ดพุ้นล่ะ ไปพี่น้องเดินทาง นี่ค่ะ เดินทางไปตาม มื้อนี้สิเข้าหนองพอกพี่น้อง เส้นทางนี้ก็สิเป็นเส้นทาง ถ้ามาจากร้อยเอ็ดก็มาทางอำเภอโพนทองค่ะ มาโพนทองมาหนองพอก จากหนองพอกนี่ก็ไปพุ้นล่ะค่ะ มุกดาหาร นครพนม ออกประเทศลาวก็ได้ค่ะ เส้นทางเส้นนี้ เส้นทางไปต่างประเทศ บรรยากาศมื้อนี้ก็ปลอดโปร่ง สีครึ้มๆ จักหน่อยคือฝนสิตก เบิ่งอันหลักกิโลหลักนี่พี่น้อง หลักกิโลใหญ่
เอื้อยเบียร์
เอื้อยหยังก็
เอื้อยเบียร์ คือว่า
หลักกิโลใหญ่
ร้านอาหาร
ร้านอาหาร แม่น สิประมาณนี้แหละพี่น้อง อากาศดี บรรยากาศ จากบ้านนาแพงมาอำเภอหนองพอก ระยะทางกับประมาณ20กว่ากิโลค่ะ20กว่ากิโลเมตร เป็นคนอำเภอเสอยู่แต่ว่ากันย่ามมาซื้อของกับมาทางหนองพอก
ติดเขตชายแดน
ชายแดน เสกับหนองพอกนี่ก็ติดกัน
ชายแดนสามอำเภอ กินนำกันนั่นล่ะ จะได้แล้วก็กินนำกันกับหมู่
นี่ได้แล้วพี่น้อง แนวสิไป สมทบแนวสิไปบริจาค
อันนี้เด้อความฟ้าทะลายโจรนี่ของไผ
ได้น้ำ อันฟ้าทะลายโจรนั่นสิไปให้พวกติดเชื้อ พวกที่ป่วยแล้ว
ศูนย์ ศูนย์เฮามีอยู่บ่
อันบ่มีของไอ้แอะตอนเพิ่นสิซื้อไปให้อ้ายเพิ่น
พวกนี้ไม่สองอันต้องต่อยมาเนี่ย
นี่ค่ะ มีโจก เนาะ โจกครับ แล้วก็มี น้ำ แนวยั่งชีพพี่น้อง นี่ค่ะ ได้ซ้ำนี่ล่ะ
น้ำอยู่ข้างหลังรถพุ่น
ตามกำลังเนาะพี่น้องกับน้ำเปล่า
เยอะมาก
แนวสำคัญ แนวพ่อซอยเหลือกันได้เล็กๆน้อยๆตามกำลังศรัทธาพี่น้องเอ้ย
ดีเบิ ดบาทหนึ่งสองบาท ผู้มีน้ำใจดีนั่นน่ะเขาเจ้าอนุโมทนาให้อวยพรให้คือหยัง
ผู้มีจิต ค่ะ สำหรับผู้เอาไปให้เล็กๆน้อยๆตั้งแต่เอาใจซอยกันแม่นบ่มีหยังไปให้
ก็ดีแล้ว
เป็นกำลังใจให้กันก็ดีพี่น้องเอ้ย
ส่งกำลังใจไปก็ดีแล้ว
กันเฮาพอมีกำลังจักน้อยเฮาก็ ซอยกันไป นี่ล่ะค่ะเล็กๆน้อยๆ ออกมาสิเอาของมามอบให้ พวกกักตัวพี่น้อง ออกมากักตัวอยู่น้ำทงน้ำหน้าจังซี่ค่ะ ไกลชุมชน
ใช้หมูเขากัก
นี่บ่แอะ
นั่นแหละ
นี่
นั่นน่ะเฮียนเขา
พ
พากันเลย
ากันไว้ห้ามเข้า
ขับรถจะ
อันนี้เขตอันตรายเลยพี่น้องโอ้นั่นกระตา อ๋อเขาสิมีกระตาว่างไว้
ใส่ศูนย์กักตัว
นี่พี่น้อง ก็สิประมาณนี้เนาะ ศูนย์กักตัว พุ่นกลางมุ้งนอนอยู่พุ่น พี่น้อง เอาของมาให้ค่ะ
อยู่ในหัน
อย่าล้ำเขตเข้าไปไหมล่ะก็ว่างไว้ข้างนอกตัว
เขาให้ว่างไว้ข้างนอก
บ่
เออบ่เป็นหยัง
เอา ว่างลง ประมาณนี้
คนพูดยางอยู่
<laughs> ควักมากก็ว่า มาใกล้กันบ่ได้เด้ นี่ค่ะ ซอยดาวมาแม่ มาถึง
แล้วหรอบ่
แล้ว นี่ค่ะพี่น้อง นี่พี่น้อง
นั่นแหละเขานอนอยู่นี่บ่
แม่น
ยาได้นี่ยามก็ยามอยู่ไกลๆดอกยาน
เพิ่นควักมือไวๆอยู่ทางพุ่น
เลี้ยวหาอยู่ใดก็บ่เห็น
ควักมืออยู่พุ่นพี่น้อง
เอาสูตรดมสมุนไพรไป
เออย้ำมาพี่กันน่ะเอิ้นใส่ที่เรื่องพี่มันจัง
นี่บ่
เออ
เอาของมาให้
อันนี้ยามกัน
จ้า เข้าใกล้บ่ได้ย่าน
ยามกัน
โอเคนะคะ หายเร็วๆจ้า หายไวๆรักษาสุขภาพเด้อ
ไปแล้วพี่น้องอยู่โดนบ่ได้ค่ะ มาอีกศูนย์ที่สองพี่น้อง ศูนย์กักกันศูนย์ที่สอง
จะเอาของมาให้ผู้กักตัวของโควิด-19
ไป ผู้กักตัว
นะคะ ที่นี่3ไร่คุณเด้
สามไร่
เอาว่างไว้ใส่นอน นี่บ่
ว่างไปเตียงนี่ได้บ่ เออไปเตียงนี่เนาะใส่เตียงใด โอ้เตียงพี่ก็ได้บ่
ใช้เอาไปให้บ่
เออ เอาไว้พี่
เอา นอนอยู่นี่สักเดี๋ยวนี้ พระเจ้าก็ซื้อมา2 แพ็คเจ้า ว่าเห็นคนมาอยู่ในที่ ฮ้อนจะแบบอยู่ว่าได้
คุณมองกักตัวพี่น้องเขาไก่บ่ได้
ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่ง มีแต่เฮ็ดตาย
เออนั่งนับรถว่าสั่นได้ยินแต่เสียงเว้าอยู่ข้างในพุ่น ไปไกลบ่ได้ดอกพี่น้อง โจกพี่น้องโจกครับ
โอ้สมุนไพรบ่เยอะนี่
รักษาอบสมุนไพรว่าสั่น
เอายืมเอาอันฟ้าทะลายโจรมา
โจก โจกกระเบิดมันบ่มีร้านเขาก็มีซ้ำนี่แหละ
มันขาดแคลนแล้ว
มันขาดแคลน
คนใส่หลาย